ทำเอาฮือฮาไปทั้งเกาหลีใต้ค่ะ พ่อของคิมซูฮยอนเหลือทนเคลื่อนไหวประกาศขอปกป้องลูกชายค่ะ โดยเว็บไซต์ต่างประเทศอย่าง นิวเซเลบ นะคะรายงานว่าเมื่อนักแสดงชื่อดังของเกาหลีใต้คิมซูฮยอนเข้าไปพัวพันกับเรื่องอื้อฉาวที่น่าตกตะลึงซึ่งเกี่ยวพันกับนักแสดงสาวผู้ล่วงลับคิมแซรนพ่อแท้ๆของเขานะคะซึ่งเป็นนักร้องรุ่นใหญ่คิมจุงฮุนได้ออกมาปกป้องลูกชายของเขาโดยไม่คาดคิดลูกชายของฉันไม่ใช่คนแบบนั้นคิมจุงฮุนประกาศความสัมพันธ์โดยยืนหยัดเคียงข้างคิมซูฮยอนต่อสาธารณะแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะขึ้นชื่อว่ามีความขัดแย้งกันก็ตามความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดของพวกเขาเป็นประเด็นที่คาดเดากันมานานหลังจากหย่าร้างกับแม่ของคิมซูฮยอนคิมจุงฮุนก็แต่งงานใหม่และสร้างครอบครัวใหม่ส่งผลให้นักแสดงคนนี้ได้รับการเลี้ยงดูจากแม่แทบทั้งหมดตลอดหลายปีที่ผ่านมาคิมซูฮยอนแทบจะไม่เคยพูดถึงพ่อของเขาในที่สาธารณะเลยทำให้เขายังคงรักษาระยะห่างทางอารมณ์เอาไว้ได้ในปี 2024 เมื่อคิมจุงฮุนจัดพิธีแต่งงานกับภรรยาคนปัจจุบันของเขาคิมซูฮยอนไม่เข้าร่วมพิธีอย่างเห็นได้ชัดทำให้เกิดข่าวลือเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งที่ฝังรากลึกในครอบครัวค่ะขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะได้มีสื่อรายงานข่าวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัวของคิมซูฮยอนและพ่อเอาไว้เช่นกันค่ะโดยเพจข่าวสารบันเทิงจีนนะคะได้เผยแพร่บทความที่เปิดความจริงของครอบครัวของคิมซูฮยอนซึ่งก็ต้องบอกว่าครอบครัวของเขาไม่อบอุ่นแท้จริงก็ล่มสลายเหมือนกันนี้เองถึงว่าทำไมมาตรฐานการเลือกคู่ครองถึงแปลกประหลาดขนาดนี้โดยบทความนี้อ้างอิงจากไดอารี่ออนไลน์ที่เขาเขียนเมื่อปี 2008 เมื่อคิมซูฮยอนเดบิวต์ครั้งแรกเขามักจะอ้างว่าเขาเป็นลูกคนเดียวจริงๆแล้วเขาแค่ปกป้องแม่ของเขาและไม่อยากให้แม่ต้องเจ็บปวดเนื่องจากพ่อของคิมซูฮยอนก็คือคิมจองฮุนนักร้องนำวงร็อกเซเว่นดอลฟินที่โด่งดังในช่วงทศวรรษ 1980 เนื่องมาจากการนอกใจและการมีชู้ชายคนนี้ได้ละทิ้งภรรยาและลูกชายคิมซูฮยอนตอนที่เขายังเด็กมากๆเขาใจร้ายทอดทิ้งแม่และลูกที่ต้องการทั้งการสนับสนุนทางเศรษฐกิจและจิตใจแล้วไปไล่ตามความสุขของตัวเองในวันที่เขาถูกทอดทิ้งแม่ของเขาร้องไห้โฮและพาลูกชายวัยเตาะแตะคิมซูฮยอนผู้มีโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดไปอยู่ห้องเช่ารายเดือนที่เรียบง่ายเขาไม่เคยเอ่ยถึงพ่อผู้ให้กำเนิดของเขาเลยเพราะกลัวจะทำให้แม่ของเขาเสียใจแต่คิมจองฮุนพ่อของเขากลับพยายามเกาะกระแสความนิยมของลูกเพื่อชื่อเสียงของตัวเองเมื่อปล่อยเพลงใหม่เขาเปิดเผยว่าเขามีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ใกล้ชิดกับลูกชายคิมซูฮยอนมากแม้กระทั่งในปี 2024 เมื่อคิมซูฮยอนโด่งดังจากละครเรื่อง Queen of Tears พ่อของเขาก็ยังไม่ยอมปล่อยเขาไปและประกาศแต่งงานใหม่ในปีที่เขาประสบความสำเร็จที่สุดด้วยขณะนี้ค่ะนักแสดงหนุ่มกำลังเผชิญกับข้อกล่าวหาที่น่ากังวลจากครอบครัวของคิมแซรนซึ่งอ้างว่าทั้งคู่เริ่มคบหากันตั้งแต่เธอยังเป็นผู้เยาว์แม้ว่าทางผู้บริหารของคิมซูฮยอนจะปฏิเสธข้อกล่าวหาอย่างหนักแน่นโดยระบุข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่มีมูลความจริงแต่ข้อกล่าวหาดังกล่าวยังคงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยได้มีการประกาศดำเนินคดีกับผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จแล้วค่ะ